ฏิบัติในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจโดยใช้ระบบคุณธรรมนะครับ นะแต่งตั้งโดยพิจารณา อาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันนะครับเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทำงานได้อย่างมีอิสระนะครับมีประสิทธิภาพนะครับไม่อยู่ใต้อาณาอานัตของบุคคลใดนะครับ และนอกจากนั้นตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสนอรายชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติ นะตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับให้คณะกรรมการข้าราชการตำรวจพิจารณา มีผู้ที่มีคุณสมบัติตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งเนี่ย มันมีสี่คนด้วยกันนะครับ อาวุโสลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งรู้แล้วเป็นใครบ้างนะครับ ซึ่งถ้าปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญนะครับปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรานี้นะคุณเศรษฐาจะต้องเสนอบุคคลที่มีรายชื่อคือรอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสอันดับหนึ่ง นะฮะ เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะนะครับ นะ จะบอกว่า ใช้อาวุโส นะ ความรู้ความสามารถ และที่พรบตำรวจเพิ่ม ในด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการสืบสวนสอบสวนเข้าไปประกอบกันด้วยนะ นะมันจะต้องเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน หมายความเมื่อเมื่อเสนอรายชื่อคุณ ต่อศักดิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยที่ประชุมจะต้องนำรายชื่อของข้าราชการตำรวจที่มีอาวุโสอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับที่เป็นรองทุกคนเนี่ย มาดู ทั้งเรื่องอาวุโสความรู้ความสามารถอาวุโสมันชัดเจนถูกไหมครับแต่รู้ความความสามารถประกอบกันเนี่ยโดยเฉพาะในด้านการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมก็ต้องเอาผลงานนะครับตั้งแต่ เริ่มบรรจุกันเข้ารับราชการตำรวจนะครับใครบรรจุเข้ารับราชการปีไหน นะครับ บรรจุมาตั้งแต่อายุสมมุติยี่สิบสองก็ใช้เวลาสามสิบแปดปีใช่ไหมฮะใครมาเป็นตำรวจตอนแก่แล้ว อายุมันก็น้อยเพราะฉะนั้นการที่จะมีผลงานในการสืบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยนะต้องเอามา มาให้ที่ประชุมเห็นเป็นรูปธรรม แล้ว ถามว่าใครจะเอามาได้ จะเอาไปผลงานเมื่อสามสิบแปดปีที่แล้ว นะ หามาได้ไหมมันก็หาไม่ได้มันก็หาได้เท่าที่มีเมื่อหาได้เท่าที่มีมันจะถูกต้องเป็นธรรมไหมก็ไม่ได้ถึงแม้จะหาได้เท่าที่มีได้เอามาโชว์กันหรือเปล่าได้เอามาแสดงกันหรือเปล่าว่าใครเหนือกว่ากัน ผมกล้ารับประกันเลยว่าไม่มีนะครับไม่มีนะฮะ ถึงจะมียังไงคนรับราชการ ยี่สิบกว่าปีมันก็สู้สามสิบกว่าปีไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นกลับปรากฏว่ากลายเป็นเสนอชื่อผู้มีอาวุโสต่ำสุดคือคุณต่อศักดิ์นะครับเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าต้องการให้เป็นอิสระไม่ให้ การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรต่างๆเหล่านี้นะเนี่ยนะ มันมันเลยทำให้เกิดปัญหา ว่าองค์กรตำรวจนะ ไม่สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงข้าราชการตำรวจก็ ไปมุ่งใช้รับใช้นักการเมืองนี่ใช่ไหมฮะ รับใช้การเมืองเพื่อหวังให้ตัวเองนะได้มีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็จะมีผลประโยชน์ตามมาอิทธิพลมันจะเกิดขึ้นการทุจริตคอร์รัปชันมันจะเกิดขึ้น ผมก็ยกตัวอย่างให้คุณเศรษฐาไปหลายครั้งแล้วว่า อ่าคุณประยุทธ์ต้องการปฏิรูปตำรวจ นะ แต่ว่าหลายปีก็แก้ไขไม่ได้ทีแล้วมาออกพรบตำรวจปี หกห้านี่เอง ผมเองตอนนั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อภิปรายคัดค้านอยู่ นะหลายมาตราด้วยกันเลย โดยเฉพาะมาตราเนี้ยนะ ที่นายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ นะเพราะว่าถ้านายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นประธานข้าราชการตำรวจแล้วเนี่ยตำรวจจะถูกครอบงำโดยการเมือง นะ จะเห็นไหม สมัยแต่ก่อนนะ เรื่อยมาในประวัติศาสตร์เลยเขาตั้ง รองอธิบดีกรมตำรวจหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสสูงสุดเท่านั้น ความสงบมันก็เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในองค์กรตำรวจ เพราะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็รู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ขึ้น ก็ไม่จะไปเตะตัดขาไม่ต้องไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับการเมืองไม่ต้องไปเอาใจการเมืองหรอก แต่พอมาสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจมา ไม่ตั้งตามอาวุโสปัญหามันจะเกิดขึ้นไงเกิดขึ้นอะไร ลองไปดูบุคคลที่คุณประยุทธ์ตั้งนี่ คุณสมยศ นะคุณ อ่าจักรทิพย์ถูกปปชชี้มูลทุจริตต่อหน้าที่ทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะการเมืองตั้งก็ไปหาผลประโยชน์ให้การเมืองกัน นะครับ แล้วผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ใช่ไหมแล้วข้าราชการตำรวจ นะ รองที่มีอาวุโสอันดับสอง สาม สี่ก็ถือเห็นเมื่อตั้ง รัดขั้นตอนอาวุโสได้ ก็พยายามเอาใจนักการเมืองนะครับไม่สนใจพี่น้องประชาชน นะเป็นอย่างนั้นนะแล้วเมื่อนายกรัฐมนตรีนะเข้ามาครอบงำตำรวจได้ตั้งผบ.ตำรวจได้ เป็นไง ถึงเวลาเดี๋ยวจะตั้งรองผบ.ผู้ช่วยผู้จัดการลงไปถึงผู้กำกับสารวัตร นายกรัฐมนตรีก็ต้องขอมานะทำไมต้องขอมาล่ะก็บรรดาสสทั้งหลายของพรรคการเมืองนะอยากเป็นสสต่ออยากมีผู้บัญชาการผู้ การผู้กำกับเป็นพวกใช่ไหม ก็เสนอชื่อมานายก นายกไม่ส่งชื่อมาให้ผบ.ก็ไม่ได้ เพราะอะไร นายกก็อยากให้การเลือกตั้ง นะ ในครั้งต่อไปพรรคการเมืองตัวเองชนะอีกใช่ไหม ก็ต้องเอาใจพวกสสเนี่ยส่งชื่อมาให้ผบ.แล้วก็ไม่รู้บรรดาสสแล้วเนี่ยไปรับเงินนะค่าแต่งตั้งมาทั้งหมด นะเท่าไหร่ นะทุจริตกันไปเท่าไหร่กันนะแล้วพอแต่งตั้งพวกนี้พวกนี้ก็เป็นไงไม่สนใจประชาชน จะแสวงหาแต่ผลประโยชน์ นะทุจริตคอร์รัปชันกอบโกยกันไปไกลเงินที่ตัวเองเสียไปก็ให้กับกับการเมืองเนี่ยแหละนะ นะแล้วสมควรไหม นะที่นายกรัฐมนตรีจะไม่ไม่แต่งตั้งตามกฎหมายนะ เมื่อผมเห็นว่า คุณเศรษฐาเนี่ยไม่ดำเนินการตามกฎหมายนะ ถึงแม้จะมีเสียงเห็นด้วยก็ตามนะ อ่าสิบเก้า เก้า เก้าต่อหนึ่งและงดออกเสียงสอง คุณเศรษฐาจึงจะไม่เสนอแต่คุณก็เป็นคนผู้เสนอรายชื่อนะ พลเอกต่อศักดิ์เป็นอ่า อ่าผู้จัดการตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วมันก็ผิดอยู่แล้วนะแล้วมติกตลนะถ้ามันผิดกฎหมายก็ผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ผมเองนะถ้ามีอำนาจผมตัดสินเลย นะแต่ผมไม่มีอำนาจ ผมตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องประชาชนคนหนึ่งนะครับแล้วองค์กรตำรวจนี่ก็เป็นเป็นไง ผมเติบโตมาจนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช่ไหม นะแล้วผมจะปล่อยให้คน มาทำลาย องค์กรตำรวจทำลายทำงานตำรวจแห่งชาติเลย นะพี่น้องประชาชนเอ้ยไม่ใช่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน จากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ นะ ผู้สื่อข่าวก็ดีหรือใครก็ดีที่ไม่เข้าใจปัญหาไม่เคยบริหารองค์กรนี่ก็จะมองไปว่าว่าตำรวจมันเลวนี่ ก็ด่าแต่ตำรวจ ไม่เคยด่าการเมืองเลย ใช่ไหมฮะ แต่ความจริงแล้วไอ้ต้นเหตุมาจากการเมืองทั้งสิ้น การแก้ไขปัญหาเราไปแก้ปัญหาปลายเหตุกันได้ยังไงเราต้องแก้ที่ต้นเหตุต้องทำให้การเมืองมันดีให้การเมืองมันสุจริตถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาอย่างนี้ผมถามว่าอย่างบริษัทแสนสิริของคุณเศรษฐาเนี่ยนะถ้าประกอบ กิจการดีมีผลกำไรแบ่งปันผู้ถือหุ้นได้เยอะแยะใครเก่ง คุณเศรษฐาใช่ไหมไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดเก่งใช่ไหม อ้าวแล้วถ้าแสนสิริเจ๊งอ่ะ ก็ต้องคุณเศรษฐาด้วย เพราะฉะนั้นองค์กรตำรวจไม่ดีใครคุมอ่ะ นายกรัฐมนตรีคุม เพราะฉะนั้นจะด่า ทำไมตำรวจยังทุจริตคอร์รัปชัน ตำรวจไม่สนใจหน้าที่การงานไม่ทำหน้าที่ให้พี่น้องประชาชนมันต้องด่าไอ้ผู้มีอำนาจนี้ซะก่อนถ้าผู้มีอำนาจดีเนี่ยนะเดี๋ยวองค์กรตำรวจมันก็ดีใช่ไหม เนี่ยอย่าง เมื่อวานเนี่ย เป็นไง มีเหตุยิงกันตายเด็กสิบสี่ขวบอะไรเงี้ยโอ้ยก็ไปสถานที่เกิดเหตุกันใหญ่ มันทำงานกันไม่เป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีอยู่ให้เขาทำหน้าที่ไป นะครับไม่ใช่นายกก็ไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไป เอารัฐมนตรีอื่นก็ไปสสพรรคก้าวไกลก็ไปมันไปทำไมไอ้พวกไปหาแสงทั้งหิวแสงทั้งนั้น ปล่อยให้คนมีหน้าที่ก็สินะครับอีกหน่อยไอ้คนไม่มีหน้าที่ไปไอ้คนหน้าที่เลยทำงานไม่เป็นเลย ไม่เคยทำงานทำงานไม่เป็นแล้วจะมีกองบัญชาการตำรวจนครบาลไว้ทำไม ไม่ต้องมีดิงั้นอะไรผบก็ทำได้หมด ไอ้หน้าที่ผบเนี่ย ไม่ทำ เห็นไหมตั้งคน นะพอจะเอาแค่แบ่งงานเท่านั้น แบ่งงานยังไง แบ่งงานตามอาวุโส นะใครอาวุโสกว่าเลือกงานสายงานก่อนเลย อันนี้มันไม่ใช่ แสดงว่าคุณทำงานไม่เป็นแสดงให้เห็นว่านายก รัฐมนตรีตั้งคนไม่เป็น ตั้งคุณตั้งคนตามอาวุโสเหรออาวุโสมันทำงานไม่เป็นมันไม่ถนัดมันจะทำได้ไง ผมยกตัวอย่างอย่างในอดีตนะ มีนายตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่ในวังตลอดทั้งชีวิตเลย ไม่เคยทำงานสืบสวนสอบสวนปราบปรามโจรผู้ร้าย มีหน้าที่นำเสด็จในหลวง นะมีกำหนดการ ไปดูกำหนดการ ไปดูหน้างานนะครับมาหน้าประกอบพิธียังไงท่านเสด็จลงรถตรงนี้จะไปที่ไหนยังไงไอ้นี่เดินนำ ในหลวงก็มีหน้าที่เดินตาม เท่านั้นเองนะ ระหว่างหนึ่งถูกส่งตรงกลับมาสำนักงานแห่งผู้ว่าตำรวจแห่งชาติอยู่ในวังมันไม่มีใครเปรียบเทียบคือยศสูงเลยเป็นพลตำรวจเอกก่อนเพื่อนเลยกลับมาอาวุโสสูงสุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถามว่าทำอะไรเป็น นะให้เดินนำในหลวงเท่านั้นนะแล้วจะมาสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม แล้วถ้าให้อาวุโส นะมาเลือกก่อนแล้วมันจะทำงานเป็นได้ไงเห็นเห็นไหมแค่นี้บทแรกเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าทำงานกันไม่เป็นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปสัก หนึ่งเดือนสองเดือนพี่น้องประชาชนก็จะเห็นผล นะครับว่าเมื่อคนทำงานไม่เป็นมาบริหารนะพี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนนะครับนะจะเดือดร้อนกันเพราะฉะนั้นผมเนี่ยอย่างที่บอกไว้ผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเติบโตมานะครับรับเงินเดือนพี่น้องประชาชนผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะรับบำนาญมาจนทุกวันนี้ผมทนไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมจะไปฟ้องศาลปกครองผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหายผมจะไปร้องต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมซึ่ง เสร็จภายในสามสิบวันนะ ผมก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นผมต้องอาศัยองค์กรของรัฐเนี่ยคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ มารับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะว่าปปชเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะครับ คืออะไร คือไต่สวนดำเนินคดีนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับที่จงใจเจตนาไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายหรือจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะครับเห็นไหมเป็นหน้าที่เขาโดยตรงเมื่อผมส่งวันนี้แล้วเนี่ยเขาจะต้องไปรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะ แต่บอกปปชไว้ไม่จำเป็นนะกฎหมายกำหนดไว้แค่ไหนคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอระยะเวลาตามกฎหมายกำหนด นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องด่วน การดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีนี่คุณต้องรีบทำ เสร็จพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าได้เอาเลยนะครับ นะคุณทำเสร็จแล้วยังไง ถ้าเป็นเรื่องจริยธรรมอย่างร้ายแรง ต้องส่งไปศาลฎีกานะครับนะแต่ตอนนี้เป็นเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายใช่ไหมฮะชัดเจนคุณก็ต้องสรุปสำนวนส่งไปให้อัยการสูงสุด เพื่อฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเมื่อศาลฎีกาเขารับเรื่องไว้แล้วเขาประทับฟ้องต้องสั่งให้ นะผู้ที่ถูกร้องนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษา นะครับแล้วเมื่อมีคำพิพากษาตัดสินว่าผิดแล้วนะนอกจากจะลงโทษตามกฎหมายต้องตัดสิทธิ์ นะในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกสิบปีนะครับนะ
ท่านคะ
ผมเตือนไปก่อนหน้านี้แล้ว นะในเมื่อคุณเศรษฐาไม่เชื่อผม ยังดื้อดึงนะ แล้วจะบอกให้ผม มีไมตรีได้ไง นะครับเพราะคุณเป็นคนทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อ่ะเชิญ
ท่านค่ะแล้วสิบรายชื่อมีใครบ้างคะที่มายื่นปปชวันนี้
อะไรนะ
สิบรายชื่อที่มายื่นวันนี้มีใครบ้าง
อ่าสิบรายชื่อผมไม่ได้นั่งจำหรอกนะอย่างน้อยก็คุณเศรษฐาคุณดำรงศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็กรรมการอีกหลายคนยกเว้นพลตำรวจเอกเอกอังสรานนท์คนเดียวที่ไม่เห็นด้วยนะครับนอกนั้นเห็นด้วยทั้งนั้นมีรายชื่อครบหมดทุกคน
แต่กรรมการตลวันอาทิตย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อาทิตย์อาทิตย์งดออกเสียงไม่มี
นะ อ่าคนงดออกเสียงก็ไม่มีดิใช่ไหม
อาทิตย์กับ นอกนั้นโดนหมดครับ
ท่านคะแล้วคนเสนอแต่ว่าไม่ได้ลงมติก็จะมีความผิดด้วยเหรอ
นะนะไม่ลงมติมันจะผิดได้ไงเราอย่างคุณประทิตนะงดออกเสียงมันไม่ผิดผมก็ไม่ได้เสนอไง
กรณีประธาน
อย่าง
นายกคนเสนอ นายกคนเสนอ
มันมียกเว้น
อ้าวก็เสนอก็ผิดแล้วหนูเอ้ย เสนอก็ผิดแล้วต้นเหตุเลยไม่เสนอคนมันจะลงมติได้ยังไง
เออ
เป็นคนเริ่มต้น นะ
ค่ะการออกมาเคลื่อนไหวซึ่งต้องถือว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ของของท่านอดีตผบตรด้วยคือยืนยันใช่ไหมคะว่าการออกมาในครั้งนี้เนี่ยเป็นการปกป้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้ปกป้องตัวบุคคลใครใช่ไหม
ไม่ใช่ปกป้องใครอ่ะ นะ ปกป้องใคร ลอยผมไม่อยากปกป้องเลยเห็นเงียบหงอยไม่สู้เลยนะ เป็นทำไมรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีความกล้าหาญอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่มีนะ ในในกฎหมายว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนไหนไม่มีความกล้าหาญไม่ตั้งไม่มีนะ ก็ให้ดูอาวุโส ดูความรู้ความสามารถประกอบกันใช่ไหมถ้าผมเป็นรอยเนี่ยเบอร์หนึ่งนะผมเอาแล้วนะแต่เบอร์สองมันยังไม่ชัดเบอร์สามมันยังไม่ชัดใช่ไหมที่ถูกข้ามแต่เบอร์หนึ่งชัดเจนที่ถูกข้ามนะเพราะเป็นสิทธิ์ของตนเต็มที่นะถ้าให้ผมเป็นนายกผมตั้งรอยชัดเจน นะ แล้วทำไงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะสงบ ตัวเองตัวเองก็ไม่ถูกฟ้องด้วย นะแต่นี่เลือกเลือกที่จะเสี่ยงก็ไปเสี่ยงเอานะ
แสดงว่าความวุ่นวายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงที่ผ่านมาก่อนที่ถึงการแต่งตั้งเนี่ยท่านมองว่ามันเกิดจากกรณีของการแต่งตั้ง
นอกจากปปช
มาจากการเมืองมาเกิดมาจากนายกรัฐมนตรี ผมถึงบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรมาเป็น ยุ่งหรอกนายกรัฐมนตรีมีเรื่องที่จะบริหารประเทศชาติเยอะแยะไม่เห็นเหรอโดยเฉพาะเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ยประชาชนอดอยากยากไร้อยู่ทุกวันเนี่ยไม่ไม่ไปสนใจมาอยู่ เป็นอย่างเงี้ยอย่างคุณประยุทธ์นอกจากจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วยังไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีก นะ เหมือนคุณเศรษฐาไปเป็นรัฐมนตรีคลังอีกกลัวคนอื่นก็ทำไม่ได้เหรออ้าวคุณประยุทธ์ยังมาเป็นประธานกตอีกเป็นประธานคณะกรรมการอีกสี่สิบห้าสิบคณะกรรมการทุกกันเป็นมันทำไมเยอะแยะหวังเงินเดือนไม่พอเหรอยังหวังไอ้เบี้ยประชุมกรรมการนู่นนี่นั่นอีกเหรอ นะพอเป็นเยอะแยะแล้วเป็นไง เป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ เดือนหนึ่งมาประชุมทีแล้วกูก็กลับ แล้วตำรวจมันจะพัฒนาได้ไง ตัวเองก็ไม่มีความรู้ มันก็เลยเป็นอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่เหมาะหรอกคนเป็นนายกตีนู่นไปทำงานให้พี่น้องประชาชนนั่นนะ นะครับ อย่ามาเอาอำนาจอะไรพวกนี้เลยไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอก
นอกจากปปชแล้วจะมีส่วนอื่นอีกไหมครับท่านเสรี
ส่วนอื่นก็เห็นคุณเรืองไกรเขาร้องไปที่ศาลปกครอง ใช่ไหมฮะ
มีมีแจ้งหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเสนอการแต่งตั้งโดยผิดกฎหมายเดี๋ยวจะเป็นดำเนินการต่อไปครับ กำลังทำอยู่
นะคุณเรืองไกรก็ร้องไปผ่านผู้ตรวจไปที่ศาลปกครองซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ช้านะครับกระบวนการที่จะเร็วเนี่ยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยแหละจะต้องร้องต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมสามสิบวันจบ เด็ดขาดแต่ถ้าไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องสามารถลัดไปศาลปกครองสูงสุดได้เลยไม่ต้องผ่านศาลปกครองกลางนะแล้วมันจะเร็วใช่ไหม
ท่านคะออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้จะกระทบกับพรรคไหมคะเพราะว่าก็อยู่ในช่วง การฟ้องนายเสรี
ไม่กระทบหรอกก็ผมลาออกจากสสมาไง ถ้าผมไม่ยังเป็นสสอยู่ทุกวันนี้ผมจะมาทำได้ไง อ่ะผมเป็นสสอยู่เป็นสสร่วมพรรครัฐบาลต้องทนอึดอัดต่อการทำงานของรัฐบาลที่ผิดกฎหมายอย่างนี้เหรอ
แต่ท่านก็มี
ก็ผมถึงตัดสินใจลาออกมา
ฐานะเป็นหัวหน้าพรรคนะคะ
ก็หัวหน้าพรรคกับพรรคอะไรมันเกี่ยวกับอะไรด้วยอ่ะ ใช่ไหม ก็หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคนี่ถึงอิสระไง คนไม่เข้าใจลาออกทำไมว่าโทรไปหวงทำไมเงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ยนะ ถูกไหมให้คนอื่นเขาบ้างดิ
ขนาดทนายรณชัยเองก็ยังถูกยกหู ห้ามพูดห้ามคุยเรื่องนี้เลยนะ
ธนชัยไม่ใช่เสรีพิศุทธ์เนี่ย นะ ธนชัยเป็นวีรบุรุษเหรอ ธนชัยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเท่าเสรีพิศุทธ์เหรอ
ท่านทราบเรื่องที่ทนายรณชัยถูกสั่งห้ามพูดใช่ไหมคะ
ไม่ทราบหรอกเห็นแต่ข่าวคือผมไม่มีเวลาใส่ใจหรอกนะ
คนในรัฐบาลควรที่จะมีการสายตรงมาถึงทนายความเพื่อให้หยุดเรื่องคดีได้เหรอคะ
<laughs> มันไม่ได้ทั้งนั้นน่ะอ่าถ้าเป็นรัฐบาลมาก็เปียก็จัดการทันทีผิดกฎหมายทั้งนั้นน่ะ
ครับ
นะครับ
โอเคครับ
ล่อไปให้หมดอ่ะนะ
ท่านอยากจะบอกยังไงกับคนที่มีการสั่งห้ามไม่ให้พูดเรื่องนี้ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ก็บอกพวกนี้นะเป็นคนไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองนะครับนะจะเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับ นะคุณ ไม่รู้คุณไม่เกี่ยวข้องคุณไม่ได้เป็นผู้เสนอคุณก็วางตัวเฉยๆซะ นะครับคุณอย่าไปเข้าข้างนะฝ่ายที่กระทำความผิด นะเข้าข้างฝ่ายกระทำผิดนี่ทำให้บ้านเมืองมีปัญหาใช่ไหม
แบบนี้มันเข้าข่ายแทรกแซงทางคดีไหมคะหรือว่าแบบเข้ามายุ่ง
มันมันต้องดูว่าไอ้ไอ้คนพูดมันใครคนโทรมันเป็นใคร นะถ้าเป็นสสนะไปแทรกแซงการทำงานของข้าราชการประจำก็ไม่ได้ แต่นี่เขา อาจะเป็นใครพี่ก็ไม่รู้มาแทรกงานใช่ใช่ก็ไม่ได้เป็นข้าราชการประจำถูกไหม นะก็ก็พูดโทรมาบอกกล่าวได้แต่อย่าขู่ละ อ่าถ้าขู่ก็ผิดกฎหมายใช่ไหมถ้าขอร้องก็โอเคยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าขู่นะ เดี๋ยวอาชัยจัดการหน่อยที่ถ้าขู่ อืม
แสดงว่าถ้ามีโทรมาอีกเจอบิ๊กตู่แน่นอน
มันไม่ได้โทรหาผมนี่ <laughs> ผมก็เปิดโทรศัพท์ตลอดผู้สื่อข่าวก็โทรไม่รู้วันละกี่กี่กี่ครั้งกี่คราวใช่ไหม นะผมไม่ได้ปิดโทรศัพท์หรอกนะ
แต่ถ้าเกิดให้เหตุผลว่ากระทบกับรัฐบาลแล้วก็องค์กรตำรวจนี้ถือว่าใช้ได้ไหมคะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดเขาให้เหตุผลว่ากระทบกับรัฐบาลแล้วก็องค์กรตำรวจถือว่า โอเคไหมคะเหตุผลนี้
ก็ใช่แล้วกระทบกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ นะผมว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะไอ้พวกน้องๆเชิญคนนู้นคนนี้ไปพูด นะในเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมันยศมันไม่ถึงตำแหน่งมันไม่ถึงไม่เคยทำงานไม่รู้เรื่องหรอกมันก็พูดตามไปตามภาษามันนะพันตำรวจเอกมั่งพลตำรวจตรีมั่งนะพูดตรงๆตามประสบการณ์ของเขาไอ้น้องก็ไม่รู้เรื่องก็เชื่อแล้วเชิญแม่งบ่อยไอ้พวกนั้นไม่เคยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะ ยิ่งยศต่ำมันยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าใจไหมเพราะมันไม่ผ่านงานไง นะ
ท่านคะในฐานะ
จนเชิญจนพี่จนขี้เกียจจะไปอ่ะนะ
ท่านคะในฐานะอดีตอดีตผบตรเรื่องของการดำเนินคดีกับเด็กอายุ สิบสี่ ปีเยาวชนคดีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะท่านมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดี
คือผมจะไม่ยุ่งเรื่องกระดงคดีเรื่องเกี่ยวหรอกแต่ผม เคยพูดไว้ว่านโยบายพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย นะ ดีๆทั้งนั้น โดยเฉพาะในเรื่องนี้คืออะไร นะเก็บอาวุธหยุดความตายซึ่งพรรคอื่นไม่มี นโยบายของผมเรื่องอื่นเยอะแยะพรรคอื่นมันลอกไปหมดอ่ะ มันมีเงินมากกว่าเสียงมันดังมากกว่ามันโฆษณาคนก็นึกว่านโยบายของพรรคโน้นพรรคนี้แต่ไปดูดิลอกของผม ลอกผมไงนโยบายพวกที่มันลอกไว้ของผมมีตั้งแต่ปีหกสองนู่นไอ้พวกที่เพิ่งมาใช้หกหกลอกผมหมดใช่ไหมแต่นโยบายเก็บอาวุธหยุดความตายเนี่ยผมเพิ่งเริ่มปีนี้ใช่ไหม นะครับแต่ไม่เลือกผมเดี๋ยวดิ
การตั้งข้อสังเกตว่า
ไม่เลือกผมผมก็เลยไม่มีโอกาส แต่นี่ผมก็บอกคุณอนุทินไปแล้วในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยคุยกับชาดาไปแล้วนะครับก็เคยเอานโยบายพี่ไปใช้ดินะเดี๋ยวพี่จะเป็นช่วยจัดการให้ใช่ไหมมันไม่มีอะไรมากเอาสั้นๆนะกระทรวงมหาดไทยนะ แก้กฎหมายพรบอาวุธปืนนะ เรียกเก็บอาวุธให้หมดใครมีอาวุธถูกกฎหมายจ่ายเงินคืนเข้าไปใครผิดกฎหมายปืนเถื่อนนะเก็บให้หมดใช่ไหมภายในหกเดือนนะถ้าใครยังมีอาวุธปืนอยู่เอาอาวุธปืนไปใช้ นะ ไปทำร้ายใครยิงใครเอ้ยจะแค่เจออาวุธก่อน จำคุกตลอดชีวิตถ้าอาวุธปืนไปยิงใครเจ็บ ไม่เจ็บตายไม่ตายประหารชีวิตเอาไหม
แต่แบงก์กัน กับบีบีกันมันไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ย
อ่าก็แหมก็คุณเฉยๆมันมันจะผิดกฎหมายได้ไงคุณก็ต้องทำดิงานก็บอกให้เป็นฝ่ายรุกเขาไม่ให้เป็นฝ่ายตั้งรับใช่ไหมผมไปนาแกนอนอยู่ใน ที่สภ.ก็ได้นอนอยู่ในฐานก็ได้ไม่ไปปราบผู้ก่อการร้ายก็ได้ แต่ผมไปเห็นไหมหรือผมมาทำงานปราบปรามโจรผู้ร้ายปราบปรามนะไอ้เปาะเหรออ๋อมึงเจ้าพ่อเหรอกูไม่รอมึงหรอกกูจัดการมึงไอ้ปอมึงเจ้าพ่อเหรอกูจัดการมึงอะไรเงี้ยต้องต้องเป็นฝ่ายรุกไม่ใช่ตั้งรับไอ้นี่จะบอกไอ้ปืนนี้ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดจะต้องมารอตั้งรับทำไมก็เก็บอาวุธซะก่อนใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็เก็บให้หมด แก้ไขมันไม่ใครไม่มีอาวุธอยู่ในมือเนี่ยนอกมานี่ไม่มีอาวุธมันจะยิงกันได้ไงผมอยากจะรู้ ใช่ไหม
แสดงว่าในมุมของท่านอาจจะ มีการเสนอว่าเอ๊ะจะต้องทำกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการพกพาหรือว่าการซื้อแบงก์กัน
ไอ้แบงก์กันนี่มันเรื่องเล็กเก็บอาวุธให้หมดแล้วก่อนเถอะ นะไอ้แบงก์กันนี่มันสมมุติว่ามันเพิ่งเกิดรายนี้รายเดียวไอ้ยิงฆ่ากันตายมันมีเท่าไหร่แล้วมีทุกวัน นะแต่ไม่เป็นข่าวเป็นข่าวมั่งไม่เป็นข่าวมั่งใช่ไหม นะถ้า ผู้ ที่บริหารประเทศไม่เด็ดขาดกล้าหาญไม่มีทาง ให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้หรอก นะ
โอเคนะครับ
แล้วที่กรณีเสนอให้ลดอายุ